อยู่กับผมเซลกอล์ฟอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟอยู่กับ All New Triton นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Double Cab นะครับ ตัว Ultra นะครับ ราคานะครับของคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับตัวเกียร์ออโต้นะ ถ้าสีขาวบวกเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟก็จะมารีวิวนะครับสไตล์การตกแต่งนะครับของคันนี้นะครับต้องบอกว่าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับรถใหม่แล้วก็มีชุดแต่งใหม่มารองรับแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวกอล์ฟจะพามาดูนะครับว่าคันนี้นะครับตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่แต่งออกมาแล้วสวยงามบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับเจ้า All New Triton ใหม่นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องใหม่นะครับเป็นเครื่อง Hyper Power นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะให้กำลังเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับคันนี้นะครับเป็นแบบแบบใหม่นะขนาดใหญ่นะครับเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับอ่าเรียกว่า honeycomb นะครับสวยงามเลยนะครับตัวมีโลโก้ให้แล้วนะครับคำว่า Mitsubishi นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนูนต่ำนะครับแต่ลูกค้าสามารถติดตั้งตัวอุปกรณ์ accessory เพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับไฟหน้านะครับก็แบบใหม่หมดเลยนะครับไฟตรงนี้ก็จะเป็นแบบ daytime running light นะครับสวยงามเลยนะครับตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับเต็มระบบเลยนะครับยกเว้นตัวไฟเลี้ยวนะครับที่ยังเป็นหลอดอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวไฟหน้าตัวไฟสูงเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับอ่าแล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับคันนี้นะครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นชุดแต่งนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดแต่งจากสำนัก VICTOR นะครับอันนี้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวงานของเขานะครับก็จะเป็นตัวพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นรูปอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นการปั้นนะครับขึ้นรูปนะครับแทนจากใช้ตัวเครื่องเซ็นเซอร์นะครับอันนี้จะเป็นการปั้นขึ้นรูปตัวชิ้นงานก็จะเนียนนะครับแล้วก็โค้งมนสวยงามนะครับตัวนี้นะครับก็ชุดแต่งนะครับก็จะครอบตัวกันชนด้านหน้าไปเลยนะครับก็จะเว้นตัวรูเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สี่จุดนะครับตัวนี้นะครับตัวชิ้นงานนะครับก็จะเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีกาไฟแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัดสีดำด้วยนะครับมีห่วงสีแดงนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับตัวห่วงนะครับเป็นแค่ชุดตกแต่งนะไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เป็นแค่แบบแต่งหล่อเฉยๆนะครับตัวนี้อ่าอย่าไปดึงหรือว่าเอาอะไรไปดึงลากจูงนะครับตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะเอาไว้แต่งให้หล่อเหลาเฉยๆนะครับในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งนะครับก็คือตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นแบบปั๊มลายมาให้เลยนะครับจากสำนัก VICTOR นะครับมีโลโก้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะซีลนะครับที่เป็นยางกันขอบตัวนี้นะอันนี้นะครับก็ไว้เป็นกันกระแทกไม่ให้ตัวชิ้นงานไปขูดกับตัว body รถเราได้นะครับก็เพิ่มความกว้างให้กับตัวรถนะครับเพิ่มความบึกบึนนะครับสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้นะครับคันนี้เลือกเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นลายเหมือนเวกเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมยางนะครับเป็นยาง all terrain นะครับขนาดไซส์ยางนะครับอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับตัวนี้ก็แต่งออกมาก็พอดีซุ้มนะอันนี้ไม่ต้องมายกนะครับเพราะว่าตัวยางอาจจะพอดีกับซุ้มเลยนะครับไม่ติดกับตัวล้อนะครับตัวนี้นะครับแต่ถ้าพี่ๆดูอยู่แล้วอยากได้ไซส์ยางใหญ่กว่านี้นะครับก็สามารถใส่ได้ถึงตัวยางสามสิบสามนะครับแต่ว่าตัวยางสามสิบสามพี่จะต้องลอง spacer สองนิ้วขึ้นไปนะครับถึงจะไม่ติดนะครับตัวนี้ในส่วนของชุดแต่งของเขานะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นตัวกาบข้างประตูตรงนี้นะครับตัวงานของเขานะครับเป็นการติดกาว สาม เอ็ม นะอันนี้ไม่มีการเจาะนะครับชิ้นงานทุกอย่างนะครับไม่ได้มีการเจาะนะเรายึดจากน็อตหมุดรูเดิมนะครับไม่มีการเจาะเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นการตกแต่งนะครับเป็นแนวทางให้พี่ๆได้ดูนะครับกับชุดแต่ง VICTOR นะครับหากพี่ๆนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วออกรถไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ออกรถกำลังตัดสินใจอยู่นะครับตัว All New Triton คันนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro รุ่น Prime หรือว่ารุ่น Ultra นะครับก็สามารถใส่ชุดแต่งชุดนี้ได้หมดเลยนะครับก็ถ้าสนใจนะครับทั้งรถทั้งชุดแต่งนะครับสไตล์นี้นะครับก็สามารถติดต่อหากอล์ฟได้ทุกช่องทางเลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับหรือต้องการใบเสนอราคานะครับให้กอล์ฟทำใบเสนอราคานะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยครบหมดทุกอย่างนะครับทั้งล้อทั้งชุดแต่งด้านหน้าคิ้วซุ้มล้อกาบข้างนะครับก็สามารถขอใบเสนอราคานะครับเป็น LINE แอดนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะพิมพ์แอดนำหน้านะครับตามด้วย gob เจ็ดแปดเก้า นะครับก็สามารถแอดไลน์มาขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับก๊อฟก็ยินดีทำให้ทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.